สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่องนะครับได้มีเหรียญมาแนะนำนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับราคากำลังมาแรงนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญปีนี้นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับ แต่ถ้านะครับแต่ถ้าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเหรียญ เนื้อทองเหลืองนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ทางช่องก็ได้ได้นำมา รีวิวมาแนะนำเรื่องราคานะครับกระแสนะครับกำลังมาแรงนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทแต่เหรียญที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับจะอยู่ประมาณเหรียญละ หนึ่งถึงสองพัน บาทนะครับในตอนนี้นะครับขอทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ